อ่าก็ค่อนข้างเอ่ออาจจะมีที่เรียกอะไร เซอร์ไพรส์ก็ลูกเกมหน่อยก็คือว่าชลบุรีไม่ได้ ขึ้นมากดดันมา press เราเท่าไหร่ ก็พยายามเล่นเกมรับ ตรงกลางสนามแล้วก็โอกาสรอโอกาส transition อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรา แผนที่เตรียมมาในการสร้างเกมการบิวอัพการที่จะเอาชนะในพื้นที่ <coughs> แดนหนึ่งแดนสองมันก็เลยหายไปก็เลยต้องต้องปรับหมากใหม่แต่ว่า เขาเรียกอะไร บอล transition ซึ่งมันก็เป็นทีเด็ดของโค้ชโจอยู่แล้วที่เขาทำมาตั้งแต่ราโคราชแล้วก็อย่าง ชลบุรีเองก็มีตัวผู้เล่นที่ ตอบโจทย์ในเรื่องเกม transition ของโค้ชโจได้ดีซึ่งเราก็ รู้ถึงพิษสงแล้วเราพยายามที่จะไม่ประมาทแล้วพยายามที่เล่นเกมด้วยความระมัดระวังด้วยแล้วก็พยายามเปิดเกมรุกด้วยด้วยด้วยความรัดกุมด้วยมันก็เลยทำให้เกมออกมาอาจจะตื้อหน่อยเพราะว่า เราก็ไม่เสี่ยงที่ที่จะโดนเกม transition โดนโต้กลับหรอกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เด็กก็พยายามที่จะเล่นตามแท็กติกพอครึ่งหลังเราพยายามที่จะปรับเกมรุกมากขึ้นแหละแล้วก็พยายามที่จะหาโอกาสก็มีโอกาสในหลายๆจังหวะเหมือนกันแต่ว่าก็ก็พลาดไปแต่ว่า โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างค่อนข้างอึดอัดแล้วก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่ามาเยือนชลบุรีก็ไม่ได้ง่ายสักครั้งเดียวการได้สามคะแนนออกไปมันก็เป็นเป็นเป็นเรื่องยากเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ได้ก็ถือว่าเด็กๆพยายามตั้งใจแล้วทุ่มเทแล้วอะไรเงี้ย ก็มันเป็นเรื่องของการเล่นตามสถานการณ์มากกว่าเพราะฟุตบอลน่ะคนก็จะบอกว่าโอ๊ยไม่สนุกไม่เร้าใจไม่บุกไม่อะไรเลยอะไรเงี้ยนั่นมันก็เป็นฟุตบอลที่ใครก็ทำได้ที่จะแบบบุกแหลกแล้วก็ไม่สนใจหลังบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่จะเล่นด้วยความรัดกุมแล้วก็ให้เกมรุกไปตามจังหวะของสถานการณ์ที่ไม่ว่าจะคู่ต่อสู้เล่นเพสแดนบนแดนกลางหรือเล่นเกมรับแน่นทีเนี้ยการที่จะเจอคู่ต่อสู้ที่ที่เล่นเกมรับแน่นเนี่ยมันค่อนข้างใช้พลังงานค่อนข้างเยอะในการที่จะเพิ่มผู้เล่นในการวิ่ง overlap หรือ underlap หรือการเติมปริมาณผู้เล่นขึ้นไปเพราะฉะนั้นการที่จะทำตั้งแต่เก้าสิบนาทีแรกอ่ะมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นการเลือกสถานการณ์เล่นมากกว่าถ้าเราไม่ได้ประตูเราก็พยายามที่จะสร้างแท็กติกขึ้นสร้างสถานการณ์สร้างแท็กติกให้เหมาะกับกับคู่ต่อสู้เล่นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า บี ยู ก็จะเพิ่มปริมาณหรือการ อะไรก็ได้ ใช้แท็กติกที่เราพยายามเน้นมาในเรื่องพื้นที่แดนสุดท้ายเพื่อจะโจมตีคู่ต่อสู้เพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นว่าเราใช้พลังงานค่อนเยอะในยี่สิบนาทีสุดท้ายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บพวกนี้ไว้ใช้ในยามที่เราต้องการประตูจริงๆถ้าเกมมันเปิดต่อเปิดเนี่ยมันจะมีพื้นที่ให้เล่นอยู่แล้วมันก็จะเล่นไปตามจังหวะของ character ของฟุตบอลอยู่แล้วช่องนี้ช่องนั้นตัดบอลได้โต๊ะอะไรเงี้ยแต่ในเรื่องของการเล่นเกมรับแน่นของคู่ต่อสู้เนี่ยมันเป็นเรื่องรายละเอียดที่ทุกคนหลายๆในทีมพยายามที่จะซ้อมกันมาอยู่แล้วในพื้นที่แดนสุดท้ายแต่ว่าจะได้หรือไม่ได้เนี่ยมันเป็นเป็นคุณภาพของการเปิดบอลในพื้นที่แดนสุดท้ายและการจบสกอร์และนั่นแหละคือคือสิ่งที่เราพยายามเน้นและทำมา
วันนี้มีการ rotation หลายตำแหน่งเลยตรงนี้คือมีการเตรียมความพร้อมก่อนไปสู้ศึกใหญ่หลังจากนี้ไหมพี่
ครับ ก็นี่นี่เป็นจุดหนึ่งที่เรากังวลเหมือนกันเพราะว่าเราต้องบริหารจัดการผู้เล่นให้ balance พอสมควรเพราะเราก็ต้องคำนึงถึงแมตช์ที่จะมาถึงก็คือเดินทางไปเซรังงอแล้วก็เจอเซรังงอซึ่งเป็น เอฟซีเอ็มลีกซึ่งก็เป็นถ้วยใหญ่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วต้องอีก สองสาม วันต้องกลับมาเจอบุรีรัมย์ในบ้านซึ่งไม่มีเวลาพักเลยแล้วอีก สองสาม วันก็ต้องเดินทางกลับไปที่โฮเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง บริหารผู้เล่นเหมือนกันในการที่จะให้เหมาะสมในแต่ละเกม แล้วก็ไม่ให้ไม่ให้มีจุดบกพร่องในการที่เราบริหารหมุนทีมลงไปเล่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าตัวหลักลงก่อนหรือเปลี่ยนในเครื่องหลังหรือเอาตัวสำรองหรือตัวทดแทนลงก่อนแล้วค่อยไปเปลี่ยนตัวหลักลง เพื่อให้เกมแล้วก็ฟิตเนสของเกมมัน balance ในช่วงอีก สี่ห้า แมตช์ที่เราจะเจอเนี่ยเพราะว่าตัวผู้เล่นเราก็ไม่ได้เยอะมากมายอย่างที่ที่ที่เห็นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบริหารจัดการให้ดีใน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 การนี้เพื่อแล้วก็อีกเรื่องก็คือการ ป้องกันเด็กบาดเจ็บด้วยเพราะแมตช์หนักๆทั้งนั้นเลยที่เราจะต้องเจออะไรเงี้ย ก็พอมันมีต่างชาติค่อนข้างเยอะมันก็ทำให้การบริหารแท็กติกเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ fix ว่าเอ้ยเราเล่นระบบนี้ด้วยตัวผู้เล่นสิบเอ็ดคนแรกแบบนี้เพราะบางทีการสลับผู้เล่นต่างชาติลงมา character ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้การหมุนแท็กติกมันก็ต้องปรับอีกแบบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น หรือจะเห็นว่าลูกเกมบางทีก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของของความไหลลื่นความ smooth ตามที่เราต้องการแหละเพียงแต่ต้องใช้เวลาในการปรับจูนเพื่อให้ลงล็อก แล้วก็เล่นร่วมกันนานๆด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็พอใจระดับหนึ่งก็คือเราเรายังแพ้แล้วเราก็ได้ กี่แต้มนะ <laughs> สิบสิบแต้ม กับโควต้าต่างชาติใหม่ซึ่งเรากำลังทดลองกันอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เราต้องประเมินคู่ต่อสู้ยากหน่อยในแต่ละเกมซึ่งการจะได้ชัยชนะในแต่ละเกมเนี่ย มันไม่ง่ายแล้วในปีนี้เพราะฉะนั้นการทั้งเหย้าทั้งเยือนยิ่งคู่ต่อสู้ มีศักยภาพที่ไล่ขึ้นมาเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเล่นด้วยความระมัดระวังมากขึ้นจะโหมเหมือนแต่ก่อนมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าคู่ต่อสู้ก็มีอาวุธหนักในการที่จะโต้ตอบหรือ โต้กลับในตัวต่างชาติที่เขามีเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็จะเห็นว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัดแหละนะในแต่ละเกม ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราคุยกันกับผู้บริหารนะนะเราต้องการเสริมผู้เล่นในแดนกลาง เรื่องของตัวต่างชาติที่จะหมุนเวียนในเล่นเพราะว่ามันมีอีกห้าถ้วยที่ให้เราเล่นเพราะฉะนั้น มิดฟิลด์ที่เรามีอยู่มันก็เตี้ยบาดเจ็บปุ๊บมันทำให้ แท็กติกเราที่เล่นด้วยสามมิดฟิลด์บางทีมันก็ต้องบริหารจัดการในแต่ละแมตช์เพื่อให้ balance ที่สุดเพราะฉะนั้นการเติมมิดฟิลด์เข้ามาเพื่อให้เรามีตัวเลือกมากขึ้นในแต่ละเกมแล้วก็ทดแทนกันในแต่ละเกมเพื่อหมุนกันเล่นในสาม สี่ถ้วยห้าถ้วยที่จะถึงเนี่ยเพราะฉะนั้นการเติมเนโบมาก็เป็นเป็นการตอบโจทย์ในในแท็กติกที่ที่เราต้องการอยู่แล้วแล้วก็โควต้าต่างชาติใน เอ ซี แอล กับ Shopee มันก็ unlimit กับเจ็ดคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็สามารถที่จะช่วยเราได้ในการที่จะเล่นทีๆแบบนี้อะไรเงี้ยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ